นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารณังคัจฉามิธัมมังสารณังคัจฉามิ สังฆังสารนังขเามีโทติยามปิพุท <UR> ธ <ério> ังสารนังขเามีโทติยามปิธรรมังสารนังขเามีโทติยัมปิสังฆังสารนังขเามีตาติยัมปิพุทธังสารนังขเามีตาติยัมปิธรรมังสารนังขเามี ตติยามปีสังขังสระนังขจชามีอิติปิโสภะคะวาระหังสมมาสามุทโธวิชาจรณะสัมปโนสุขตโลกาวิโทอนุตโรปุริสธรรมมาารถีสาทาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติสวาฆาโตภะคะวตาธรรม สันทิทิโกอาการิโกเอหิปัสิโกปัญญิยโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆจูปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทัง จาตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสปุขลาเอสาภคะวตโตสาวกสังขอาุนายโยปาหุนายโยทักินายโยอัญชริกาวานิโยอนุตรังปุญญเขตังโลกัสาติ ชย я สนากตาพุทธะเจตวามารังสวานังจตุสจาาพังระสังเยปิวิงโสนราสภาตันหังกราทโยพุทธะทวีสตินายกาสาเพปริติตาไม่หังมัตเเกเตมุนิสลาศีเสปริติโตไม่หังพุทธธรรมโมทาวิโรเนสังโคริติโตไม่หังอูเรสภาคุณาคารหะ เทเยเมนุโุทสารีปุตโตจักหคินเนกอนัญโยปิติภาคสมิงโมคันราโนเจวามเกทักคินเนสาวันเนไมหังอาสุงอนันทราวโรกาสโปจามหานโมภาสุงวามโสตะเกเกสันเตปิติภาคสมิงสุริยวะปะพังกโรนิสินโนสิรุสัมปโนโสพิโตมนิปุงควกุมารกั สโปเทโรมเฮสิจิตาวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปะทิทธาสีคุณากรอปุนโนอังคุริมาโรเจาอุปารีนันทศิวรีเทราปัญจายเมชาตานราเท ติรกามามาเสสาสิติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตาวันโตชินโนรสาชรันตา สิระเตชนางขมังคสุสันติตารตนนาปุระโตอสีทคินเนเมตาสุตกังทชัคขังปัญโชโตอสีวะเมงคุริมารกังขันธโมระปริตันจาตานาทิยาสุตกังอากาเสทตนาอาสิเสสะปการสันติตาชินานานาวรสังยุตตาสะตาปังคารังกตาวตา ปิตาธีสัญชตาภาหิรัตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตาจินเตชะสาวสโตเมสกิตเจนะสธาสัมพุทธปัญชเรชจินาปัญชรามาชมิเวรันตังมหิเัทธาปารนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภายเจวมันโตสุขโตสุรโคจินานุภาเวนา ชิตุปัท,ทวโวธรรมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธรมานุภาวปาริโตาจารามิชินาปัญเชลรตีนะโมเมสะพะเทวันังสะพะคาราจาทเทว,วันังสุริยันจารปมุนจะทา สสีภูมิโมจะเทวานังบุโธรพังภวิสติชีโวสุโรจามหาราพังโสโรราหูเกตุจามหาราพังสภพยังวินาสันติสภาทุขังวินาสันติสภาพโรขังวินาสันติระคณาอังวันธมิสัพตสเปเทวามังปารยันตุสัพตาเอเตนังคราเตเชนะส พระโสธีพระวันตุมเมยันทุนนิมิตังอวมังคารันะโยอจามนาโปสกกนาสสะทอปปะกะโหตุสุปีนางกันตังพุทธานุภาเวนาวินาสเมโตยันทุนนิมิตังอวมังคาร Katie ันะโยอจามนาโปสกกนาสสะทอปปะกะโหตุสุปีนังกันตังธรรมา นุภาเวนาวินาเสมโตยันทุนิมิตังอวมังคารัญจยอจามนาโปสโคนาสสะโทปะปะกอทุสปีนากันตังสังฆานุภาเวนาวินาเสมโตสักกตัวพุทธรัตนังโวสัถังอุตมังวังหีตังเทวมนุษยานังพุทธเตชนาโสทินาสันตุปัตถวา สเพทุกขาวูปัสเมนตุเตสกตัวธรรมมรตนางโอสถังอุตมังวลังปารีลาหูปัสมะนางธรรมเตเชนโสทินาาสันตุปัทวาสเพพยาวูปัสเมนตุเตสกตัวสังฆรตนางโอสถัางอุตมังวรังอาหุนในยังป่าหุนในยังสังฆเตเชนา โสทินานาสันตุปทวาสเพโรคาวุปสเมนตุเตภวตุสาพมังครังราขันตุสาพ,พเทวตาสัพพุทธานุภาเวนาสธาโสทีพระวันตุเตพระวตุสาพมังครังราขันตุสาพ,พเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนา สทาโสธถิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลรังราคันตุสาพพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนัสทาโสธถิภาวันตุเต